ๆด้วย แสดงว่าเลข2 3 4ที่น้องเลือกมามี36แบบ จบแค่นี้ไหม ไม่ นอกจาก2 3 4จำได้ไหมตอนแรกเขามีเลขอะไรมั่ง1 2 3 4 5ให้เลือกมา3อัน ที่น้องเลือกมาคือ2 3 4ตอบ36แบบ มันมีอะไรได้อีกนอกจาก2 3 4 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 3 4 1 3 5 1 4 5ต่อไป2อะไรครับ2 3 4 2 3 5 2 4 5ปิดท้ายด้วยอะไรดังๆ3 4 5เนี่ยมีแค่นี้เอง เนี่ยเขียนไปเลยครับ กี่แบบทั้งหมดที่เราดึงมาเนี่ย10ป่ะ10แล้วแต่ละแบบตอบเท่าไหร่เมื่อกี้36ก็คือ2 3 4ก็ตอบ36 1 2 3ก็ตอบ36 1 2 4ก็ตอบ36ทุกอันตอบ3อะไรหมดเลย36เพราะฉะนั้นถ้ามันมี10แบบก็ต้องเป็น36คูณอะไรเข้าไปเลย ตอบเท่าไหร่ดังๆ ใช่แค่นี้เองจบ พี่อุ๋ยแล้วมันมีวิธีไม่ต้องมานั่งไล่ไหมเนี่ยมี ถ้าน้องเรียนกับพี่มาดีๆนะครับหรือน้องติวมาดีๆจะรู้ว่าเขาเรียกว่า 5 4 3 เคยเรียนไหม5 4 3 5 4 3 ก็คือมีของ5อย่างเอากี่อย่าง เอา3อย่างก็คือ5 4 3แล้ว5 4 3คิดยังไง5 4 3ก็คือถอย3 5ตัวที่1 4ตัวที่2 3ตัวสุดท้ายอันนี้เขาเรียกว่า5ถอย3เสร็จแล้วพอ5ถอย3หารด้วย3 2 1เสร็จแล้วเนาะเอา3ตัด3เอา2ตัด4ได้2คูณกัน5 5คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ10เนี่ยมี10แบบ แต่ถามว่าถ้าคนไม่รู้5 4 3นั่งนับได้ไหม ได้เนี่ยน้องนั่งไล่แป๊บเดียวก็จบ10แบบแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องสามารถไปดูที่พี่ติวได้